ณ มหาวิทยาลัย มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่เป็นเพื่อนกัน เมื่อเลิกเรียนจึงชวนกันไปเที่ยวคาเฟ่
เอ ไปคาเฟ่กับเรามั้ย
ไม่ดีกว่า พอดีว่าเราต้องรีบกลับบ้าน
หลังจากแยกกันได้ไม่นาน
มันจริงรึเปล่าเอ ภาพที่ออกมามันคืออะไร
แต่เอก็ไม่ได้ตอบอะไร เอคิดเพียงแค่ว่าต้องกลับบ้านไปทำความสะอาดบ้าน ดูแลแม่ และทำกับข้าว แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี
เอ มีงานเข้ามายาว ๆ เลยนะ
ขอบคุณที่คอยช่วยเหลือเอนะ
หลังจากเลิกงาน เอต้องรีบกลับบ้านอ่านหนังสือเพื่อเตรียมตัวสอบในวันถัดไป แต่แล้วมันก็ไม่เหมือนเดิม เอที่เคยยิ้มแย้มได้หายไป เสียงต่อว่าเริ่มเกิดขึ้น หลังจากที่มีภาพหลุด ก็ได้มีคนออกมาปกป้องเอ สิ่งที่ทุกคนคิดและเห็น
มาช่วยแก้ข่าวน้องเหรอคะ
แต่ความจริงคือ เอได้เป็นพรีเซนเตอร์ของสบู่ยี่ห้อหนึ่งและได้ถ่ายโฆษณา
เฮ้ย นี่มันเอนี่นา เราเข้าใจผิดเหรอเนี่ย เอ เราขอโทษ
ไม่เป็นไรเลย เราเข้าใจ
หลังจากนั้นเอก็มีงานเข้ามาอย่างมากมาย